สวัสดีครับ ผมป๋อมนะครับ คลิปนี้นะครับ ตามคำขอของ ทุกคนที่ขอเข้ามานะครับ ให้ผม แนะนำวิธีการต่อหัวโปรเจคเตอร์ขนาด สาม นิ้วนะครับ เวลาเพื่อนๆซื้อมาครับ เนี่ยครับมันมีสายไฟสี่เส้นก็คง สงสัยว่าจะต่อยังไงเนาะ ผมเชื่อว่า หลายคนนะครับ ที่คิดว่าจะต่อเข้ากับ ตรงเนี้ยของไฟรถยนต์ใช่ไหม อ่าเดี๋ยวผมให้ดูตัวอย่างนะ เนี่ยอันนี้สมมุติว่าเป็นปลั๊กที่อยู่ในรถยนต์นะ เพื่อนๆจะต่อแบบนี้เลยใช่ไหม อ่าต่อเสียบอย่างนี้เลยใช่ไหม อย่างนั้นใช่ไหมว่าต่อยังไงใช่ไหม ต่อแบบนี้เลยไม่ได้นะครับถ้าต่อแบบนี้เลยจะติดเฉพาะไฟต่ำ นะครับพอเปิดไฟสูงมันจะดับ ดับหมดเลยนะครับถามว่าทำไม คือต้องเข้าใจนะว่า พวกนี้เนี่ยมันไม่เหมือนหลอดไส้ทั่วไปที่มี สามขั้ว ที่เสียบ เสียบเข้าได้เลยนะครับพอดีผมไม่ได้หยิบหลอดไส้มาจาก จากในรถจากที่โรงรถนะครับ ต่อแบบนี้ไม่ได้นะครับก็คือคุณจะต่ออ่ะแดงสมมุตินะ แดงต่อเส้นนี้อ่าเห็นไหมครับ ดำต่อเส้นนี้ต่อได้นะครับแต่ว่ามันจะติดเฉพาะไฟต่ำนะครับ พอไฟสูงมันจะดับหมดเลยทำไมเหรอ คือจริงๆเนี่ยมันจะต้องมีผมผมขอเรียกว่า driver นะ driver ของเขานะครับ driver ของเขาก็หน้าตาประมาณนี้ นะครับ ผมเรียก driver นะ คุณอาจจะเรียกรีเลย์ก็ได้อ่า driver แบบนี้นะครับ เนี่ยเห็นไหม อ่าเห็นไหมครับ แล้วคราวนี้ วิธีการต่อต่อยังไงอ่ะเดี๋ยวมาดูกันนะครับ โอเคนะครับ สำหรับทุกท่านที่จะ ซื้อ หัวโปรเจคเตอร์มาใส่ในโคม โคมไฟของเรานะครับ สิ่งที่ท่านจะต้องมีนะครับคือหนึ่ง หัวโปรเจคเตอร์นะครับ ขนาดสองนิ้วครึ่งสามนิ้วสองนิ้ว หนึ่งนิ้วครึ่งแล้วแต่ความพอใจของท่านเลยนะครับ ครอบนี้จะใส่ไม่หรือไม่ใส่ก็ได้นะครับแล้วแต่ แล้วแต่นะครับอยากใส่ก็ใส่ไม่อยากใส่ก็แล้วแต่นะครับ อย่างที่สอง ผมขอเรียกว่า driver นะครับ driver สำหรับควบคุมนะครับ ไฟสูงไฟต่ำนะครับตัวนี้นะครับสำหรับใครที่มีความรู้เรื่องช่างไฟ จะต่อผ่านรีเลย์ ก็ได้นะครับ แต่สำหรับคนที่ไม่มีความรู้เรื่องช่างไฟผมแนะนำว่าซื้อ driver แบบนี้ดีกว่านะครับตัวหนึ่ง เริ่มต้นตั้งแต่ แปดสิบถึงสองร้อย บาทนะครับแล้วแต่ยี่ห้อแล้วแต่คุณอยากได้คุณภาพดีขนาดไหนคุณก็ซื้อเอาเลยนะครับ คือทุกอย่างเหมือนที่บอกครับ คุณภาพตามราคานะครับอ่า เดี๋ยวมาถึงขั้นตอนนะครับขั้นตอนนะครับ ไฟสองเส้นนี้ครับ บวกลบ บวกลบของไฟต่ำนะครับ อ่าบวกลบของไฟต่ำนะครับแล้วคราวนี้ สองเส้นนี้คืออะไรสองเส้นนี้คือโซลินอยด์ที่ไว้สำหรับยกไฟสูง นะครับ โซลินอยด์นะครับเพราะฉะนั้นแนวทางในการต่อต่อยังไงอ่า ก็คือเนี่ยครับเขาจะมีปลั๊กแบบนี้มา เป็นชุดของเขาเห็นไหมครับเนี่ยอย่างนี้ เราตัดปลั๊กตัวนี้ออกนะครับ ตัวนี้เนี่ยเส้นใหญ่นะเส้นใหญ่แดงดำเนี่ย จะเป็น บวกลบ นะครับบวกลบ นี่ต่ออย่างนี้เลยเห็นไหมครับ บวกลบ พันเทปพันไฟพันสายหดให้เรียบร้อยนะครับอ่า แล้วอันนี้นิดนึงนะฟังให้ดีนะครับ ในกรณีที่คุณต่อ เนี่ยแดงแดงดำดำแล้วไม่ติดนะครับ คุณลองสลับขั้วกันดูนะ ดำ ดำแดงแดงดำเพราะโปรเจคเตอร์บางตัวบางรุ่นนะครับ เหมือน ผมก็เรียกไม่ถูกนะเหมือนแม่งมันแกล้งอ่ะแกล้งยังไงคือ บวกลบ บวกต้องเป็นสีแดงพื้นฐานนะ ลบต้องเป็นสีดำมันสลับขั้ว สีดำเป็นบวกสีแดงเป็นลบมีนะผมเคยเจอเพราะฉะนั้น เช็คดูให้ดีนะครับ แล้วสองเส้นนี้ล่ะ ต่อยังไง สองเส้นนี้เนี่ยมันจะมีปลั๊กออกมานะครับ ปลั๊กออกมาคุณมันไม่มีมันไม่มีบอกไงว่าอันไหนบวกอันไหนลบใช่ไหม คุณลองต่อดูก่อนนะครับ ใช้สายหดเนี่ย ต่อก่อนอ่า ต่อก่อนอย่างนี้นะครับ แล้วลองไปเสียบในรถดูดูซิว่าถ้าเสียบในรถแล้วมันทำงานได้หรือเปล่า นะครับ ถ้ามันทำงานได้ก็ ค่อยพันสายไฟหุ้มสายหดให้มันดีนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าซื้อหัวโปรเจคเตอร์มาขนาดไหนก็แล้วแต่สิ่งที่ต้องมีนะครับคือ หนึ่ง หัวโปรเจคเตอร์ สอง นะครับผมเรียกว่า driver ในการควบคุมไฟสูงไฟต่ำนะครับ อ่าหลังจากนั้นพอเราต่อเสร็จใช่ไหมครับเราก็สามารถที่จะนี่สมมุติเป็นปลั๊กในรถนะ เสียบอย่างนี้ คราวนี้ไฟสูงไฟต่ำก็ทำงานได้นะครับ เข้าใจแล้วนะ ที่เพื่อนๆถามว่าต่อยังไงต่อแบบไหนทำไมต่อแล้วรถผมไฟสูงใช้ไม่ได้ต่อแล้วจะต่อยังไงเนี่ย ผมทำให้ดูคร่าวๆนะครับหวังว่าคลิปนี้จะมีคนดูเยอะนะเพราะว่ามีคนขอผมมาหลายคนมากนะครับ เดี๋ยวผมจะ test ไฟให้ดูนะครับว่าพอเราต่อ driver แล้ว มันทำงานได้สูงต่ำได้นะครับ นี่นะครับผมจ่ายไฟเข้าหลอดผ่าน driver แล้วนะครับ เห็นไหมอ่าให้ดูไฟที่ฝาผนังผมปิดไฟให้ดูนะครับ เห็นไหม อ่าแล้วเดี๋ยว ผมจะ กระจายไฟเข้า driver นะครับเพื่อให้ solenoid ทำการยกไฟสูงนะครับ หรือยังครับ ผู้ชมในช่องทุกท่านนะครับที่ถามเข้ามาเกี่ยวกับเรื่องการติดตั้งนะครับหัวโปรเจคเตอร์นะครับว่าต่อไฟยังไงนะครับให้สามารถใช้งานได้ หวังว่า จะได้เห็นนะครับว่าต้องมีอุปกรณ์อะไรบ้างนะครับและวิธีการต่อต่อยังไงนะครับ ในคลิปนี้ก็คงจะเห็นกันแล้วนะ เหตุผลที่ ผมไม่ได้ต่อให้ดูเพราะว่า ผมเน้นเรื่องการติดตั้งโปรเจคเตอร์นะครับในโคมนะครับแต่พอดีมีผู้ชมหลายท่านนะครับที่ ซื้อโปรเจคเตอร์มาเองแล้วมันไม่สามารถที่จะใช้งานได้เต็มประสิทธิภาพนะครับเพราะว่าขาดอุปกรณ์ชิ้นนี้ตัว driver ตัวนี้นะครับ ก็ คราวนี้คงได้รู้แล้วนะว่าซื้อหัวหัวโปรเจคเตอร์มาต้องมีอุปกรณ์อะไรบ้างติดตั้งยังไงทำยังไง ถึงจะสามารถใช้ได้ในไฟสูง ทั้งไฟสูงและก็ไฟต่ำนะครับ ก็ถ้าคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ